แพนเค้กมีอีกชื่อหนึ่งก็คือเค้กแบนค่ะ คนไทยเราอกแบนเนี่ยเรียกว่าอกไข่ดาว แต่ฝรั่งเรียกอกแพนเค้กค่ะ ลดพุงลดปวดหลังกับโค้ชแจ๋อรุณสวัสดิ์ค่ะ แพนเค้กนะคะ หรือว่าเค้กแบนนะคะ ที่ทำจากแป้งผสมกับของเหลวจนมีลักษณะข้นๆนะคะ แล้วก็นำเป็นทอด ฝรั่งเราเรียกอย่างเงี้ยว่าแพนเค้กหรือว่าเค้กแบนนั่นเอง ซึ่งมีประวัติค้นพบว่ามนุษย์ยุคหินทำอาหารที่คล้ายๆกับแบบนี้เลยค่ะ โดยนำหญ้าแคทเทิลนะคะ ในไทยอาจจะเรียกว่ากกธูปฤาษีหรือพืชจำพวกเฟิร์นมาบดผสมกับน้ำค่ะ แล้วนำไปทอดบนหินหรือกระทะหิน ซึ่งเชื่อว่ามีการทาน้ำมันเอาไว้ และผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นขนมแป้งทอดค่ะ ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับแพนเค้กหรือเครปนั่นเอง นั่นแปลว่าวิวัฒนาการในการกินแพนเค้กเนี่ยยังกำเนิดมาอย่างน้อย 30,000 ปีเลยทีเดียว ข้อนั้นสันนิษฐานของนักวิทยาศาสตร์นะคะ หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดค่ะ แพนเค้กปรากฏอยู่ในกระเพาะอาหารของมนุษย์ ซึ่งน่าจะนับย้อนหลังกลับไปอย่างน้อยที่สุดคือ 5,300 ปีค่ะ ในร่างของโอซซี่นะคะ ซึ่งเป็นมนุษย์น้ำแข็งนะคะ ค้นพบในปี 1991 นะคะ เขาถูกค้นพบในเรียกว่ากลายเป็นมนุษย์น้ำแข็ง พอผ่าศพเขาออกมาเนี่ย เลยรู้ว่าข้างในเขากินอะไรบ้างค่ะ ยังพบอาหารที่ตกค้างอยู่นอกจากเนื้อกวางแล้ว โอซซี่ยังกินแพนเค้กอีกด้วยค่ะ เพราะมันยังเหลือซากของข้าวหวีดซึ่งบดละเอียดและมีเศษถ่านนะคะ ที่เกิดจากเปลวไฟอยู่ด้วย ข้าวหวีดที่บดละเอียดก็คือแป้ง ส่วนเศษถ่านก็เป็นหลักฐานว่ามีการปรุงแป้งนั้นเหนือเตาไฟ ก็เลยมีการสันนิษฐานว่าเนี่ยค่ะ โอซซี่ได้กินแพนเค้กโบราณเข้าไปนั่นเอง แล้วเพราะส่วนผสมหลักก็คือเหมือนแพนเค้กในปัจจุบันของเรานี่เองค่ะ จะสังเกตได้ว่าจริงๆมนุษย์เนี่ยค่ะ กินแพนเค้กนะเขามีการวิวัฒนาการแพนเค้กกันมาอย่างยาวนานนะคะเนื่องจากยุโรปเป็นประเทศที่เกิดก่อนประทางอเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นสงครามของแพนเค้กนะ สงครามความอร่อยนะคะ ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาหาร ก็คือสงครามระหว่างอเมริกันแพนเค้กกับ European แพนเค้กนะคะ หรือว่าถ้า ที่เราเรียกว่าเครปนั่นเองนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างแพนเค้ก2สัญชาตินี้ก็คือเค้กแพนเค้กแบบอเมริกาจะใส่ผงฟูค่ะ ก็เลยมีความหนามากกว่า ส่วนแพนเค้กแบบของยุโรปไม่ใส่ผงฟูค่ะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบเครปนะคะ และแน่นอนนะคะ นอกจากรูปลักษณ์ที่แตกต่างกัน ชาวยุโรปนะคะ เรียกว่าก็ประดิษฐ์ประดอย เอามาม้วน เอามาผสม เอามาสอดไส้นะคะ ซึ่งออกมาเป็นแพนเค้กที่มีหน้าตาสดสวย แล้วก็อย่างที่เราเคยรู้จัก แต่สำหรับทางแพนเค้กของอเมริกันเนี่ย ก็จะเป็นชั้นๆๆๆแล้วราดด้วยไซรัปนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ต่างฝ่ายก็ต่างบอกว่าของตัวเองอร่อยนะคะ แล้วก็มีการชิง เรียกว่าทางประวัติศาสตร์อาหารก็มีการประดิษฐ์ประดอย ซึ่งออกมาแข่งขันกันตลอดเวลา แต่ในที่สุดค่ะ เราก็มีคู่แข่งที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันค่ะ ก็คือญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งเรียกว่าเปลี่ยน มุมมองในการทำแพนเค้กไปเลยทีเดียว แพนเค้กที่กำลังฮิตมากในตอนนี้นะคะ คือแพนเค้กจากประเทศญี่ปุ่น เรียกว่าซูเฟแพนเค้กค่ะ ซึ่งมีลักษณะประณีตเรียบร้อย งดงามเป็นวงกลมสมบูรณ์แบบค่ะ เนื้อฟูเบาหนานุ่มแต่ไม่แน่น บางเจ้าก็สอดไส้ครีมที่มีรสหวาน และก็บางเบาราวกับอากาศจะเข้าไปได้ ผู้คนก็ต่อคิวกินแพนเค้กแบบนี้กันเป็นแถวยาวเลยค่ะ เรียกว่าตอนนี้นะคะ ประวัติของแพนเค้กก็ถูกปรับเปลี่ยนโฉมหน้า จากที่เราเคยได้ยินว่ามันเป็นเค้กแบน ตอนนี้มันไม่แบนอีกแล้วค่ะ มันฟูราวกับภูเขาฟูจิเลย เรียกว่าเปลี่ยนนิยาม แล้วก็เปลี่ยนคู่แข่งขันกันทีเดียว แต่ที่แน่ๆนะคะ ทุกๆครั้งที่เราเห็นนวัตกรรม เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป และความประดิษฐ์ประดอยของมนุษยชาติเราเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ไม่ว่าจะประดิษฐ์ประดอยเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะ ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะค่ะ พูดได้เลยว่าผู้บริโภคได้เปรียบเสมอ เรานั่นเองนะคะ คนที่เป็นคนทานก็จะได้เสพอาหารที่แตกต่างกัน รวมถึงอาหารก็บอกเล่าวัฒนธรรม ความเชื่อและก็เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไป อย่างที่แจ๋เคยพูดเมื่อ episode ที่แล้วนะคะ คิดไม่ออกจริงๆค่ะ ว่าอาหารอย่างเช่นแพนเค้กในยุคหน้าเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆนะคะ ถ้าวันนี้คุณกำลังฟิตหุ่น ระวังเรื่องการทานแพนเค้กสักนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแบน แบบหนา หรือแบบฟู เพราะยังไงก็คือแป้งค่ะ กินแพนเค้กเสร็จแล้วอาจจะต้องหาทางไปวิ่งสัก5โล10โลนะคะ และพรุ่งนี้ค่ะ แจ๋จะมาเล่าเรื่องเบคอนค่ะนะคะ เรื่องหมูหมูที่ไม่หมูเลยค่ะ มาดูกันว่ามันมายังไง มีการเปลี่ยนแปลงมายังไง และเลิศหรูได้แค่ไหน แจ๋บอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา